กินเละเลยนั่นไง12ซื้อกันละนาว712เรียบร้อย โบเลย หนูก็ใช่ว่าดวงดีทุกครั้งแม่ แม่ อ่านตรงไหนกันต่อครับอะไรนะแม่งวดหน้าตามใหม่712ตามใหม่เอาจนได้อะ อีก10 งวดมันต้องได้ทั้งงวดแล้วแม่ต้องมา กินฟางนางลืม กลิ่นฟางน้องนางว่ามันเปลี่ยนไป สาบควายสายใจลืมได้ลงคอ แม่บัวริมบึงเขายังให้เจ้าแต่งน้องเสียบใจกันดึงหวานข้อคอพนอไม่ทานข้ามคืน กลิ่นโคลนน้องโดนมาตั้งแต่น้อยกุ้งหอยเคยหากลับมาคลันลืม เจ้าทิ้งคันท้ายทิ้งวัวทิ้งไรไปคืนแต่เดี๋ยวนี้ วันคืนสามคืนก็ลืมดงตาล เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินหญ้าเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปัน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์ที่แล แจ่มจันทร์จอมขวัญจะอยู่ที่ไหน อนานาละฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นละกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักพักดีไว้ให้ ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง จีบไม่เป็น มา เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายคิดยาเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปันถ้าเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์ที่แลหาแจ่มจันทร์จอมขวัญจะอยู่ที่ไหน หน้านาละฝนมา อีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักพักดีไว้ให้ ถึงตายก็ไม่ เปลี่ยนแปลง ขอบคุณครับ โอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่